<laughs> เปื้อนขี้โคลนเด้ เปื้อนขี้โคลนเรียกตาไปล้างให้ <laughs> ไปไหนมานี่ <laughs> เดี๋ยวก็ลงอีก
Go back.
ลงอีก เออ เออ <laughs> เออ ไปเดี๋ยวมันเละทางนี่ มาไอพี่ดาวินน่ะ โอ้ยเปื้อน เออ ปัดมือค่ะ ปัดปัดเออ
I got a one.
ไปดิตามดาวินไป นู่นดาวินอยู่นู่น นู่นดาวินอยู่นู่น ไม่อุ้มหรอกเดี๋ยวเดินสิ ไปล้างในอ่างปลานู่นไป ล้างมือในอ่างปลานู่น นี่อ่างปลานี่
Come over here. There's an island gonna chair. There's a lion. It's an island chair.
อืม
It's an island.
ไอแลนด์ <laughs> ดาวินไอแลนด์เนี่ย <laughs> ใช่ไหมใช่ดาวินไอแลนด์ไหม <laughs>